สวัสดีครับ ปิงสังขะพระเครื่องนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเสมาของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับผม นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเสมาขุดสระนะครับ ฉลอง 80 ปีนะครับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับผม เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมอันนี้จะเป็นคราบจากโรงงานนะครับผม คราบจากโรงงานนะครับผม ต่อโค้ดมะนะครับ ด้านหน้าแบบนี้ วันนี้จะมาสอนวิธีดูนะครับผม วิธีดูเหรียญนี้นะครับ ดูไม่ยากครับผม ง่ายๆดูไม่ยาก เมตตา จมูกนะครับ สังกติจีวรนะครับ พระคตหลวงปู่นะครับ ชัดไหมตัวอักษรชัดไหมครับผม ชัดไหม นี่ครับ ลายกระหนกคมไหมครับ ตัวหนังสือคมไหมนะครับ ทุกอย่างคมทุกอย่างนะครับ ต้องคมนะครับผมเหรียญนี้ต้องคมนะครับ เหรียญนี้นะครับ ของเก๊จะบางนะครับ ของเก๊จะบางนะครับผมของแท้จะหนานิดนึงนะ นี่นะครับมาดูด้านหลังนะครับ ภาพรวมด้านหลังครับผมนี่ยังไม่ชี้ตำหนิให้นะครับผมดูภาพรวมก่อน ภาพรวมด้วยครับเด้อ ผิวต้องตึงนะครับผม นะครับ ผิวเหรียญต้องเป็นรัศมีนะครับผมเห็นไหม รัศมีผิว เป็นรัศมีนะครับผม คมชัดครับ ทองแดงรมดำกับผิวไฟนะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ <coughs> จะมีความแตกต่างกันอยู่ ผิวนี้จะค่อนข้างหายากครับ เลี่ยมทองไปจะสวยนี้นะ โอ้ไม่ใช่เนื้อนี้นะพูดผิด <coughs> เนื้อผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟสร้าง 2,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่นะจุดแรกนะครับที่จะ มาชี้ตำหนินะครับผมผมไม่มีไม้เดี๋ยวผมหาไม้แป๊บนึงนะครับผม ไม้ อันดับแรกนะครับ บางท่านดูตรงหูนะครับผมแต่รุ่นนี้นะครับ หูท่าน จะมีแบบไม่ค่อยชัดนะครับตรงนี้นะ บาง นะครับ บางเหรียญนะครับ แต่ส่วนมากเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ จะเป็นหูแบบนี้เลย นะหูท่านจะลง เหมือนบีบลงนะครับผมแต่ถ้าเนื้อทองแดงรมดำครับ จะมีขีดลงเนี้ย2 เส้น3 เส้นนะครับผม2 เส้นจะชัดนะครับผม ตัวนี้หูท่านนะครับ หูหลวงปู่นี่จะ บีบลงนะครับบีบลงก็จะมีเส้น แนวตรง เส้นลงเนี้ย เส้นลงเนี้ยนะครับ แต่ไอ้รมดำมันจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ขนานกับไหล่ท่าน อันนี้หูท่านจะบีบลงนะครับเห็นเส้นเล็กๆนะครับผม จำโค้ดนะครับผมนี่โค้ดนะชัดเจนนะครับผม อันนี้ โค้ดจะชัดเจนนิดนึงนะครับผมโค้ดมะนะ มันจะมีรอย การตอกนะครับตัวนี้ ชัดเจนนะครับถัดไปก็จะเป็น สังกตินะครับชัดเจนนะครับเส้นคอชัดเจนทุกอย่างเลย ลายกระหนกครับนี่เป็นแท่งเลยนะครับผมต้องชัดอย่างนี้นะครับของเก๊ไม่ชัดนะครับผม ไม่ชัดนะครับผม หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับต้องชัดแบบนี้นะครับผมต้องชัดแบบนี้ นี่นะ เดี๋ยวมาชี้จุดจ่ายตังค์ให้นะครับผม ดูนี่ครับลายกระหนกเห็นไหมข้างในมันจะเป็นเส้นรัศมีข้างใน ศึกษาไว้ครับผมศึกษาไว้ไม่ผิดนะครับผม นี่นะ เห็นไหมตรงห่วงนะครับผมมันจะมีร่องตรงนี้ เนื้ออัปปาก้าจะเห็นชัดมากนะครับ ทองแดงจะไม่ค่อยเห็นชัดนะ เนี่ยตรงนี้จะมีทุกเหรียญเลยนะครับผมแต่ ไออัปปาก้าจะชัดกว่านะครับผมทองแดงจะไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูนะครับมีอัปปาก้าอยู่หนึ่งเหรียญ นี่นะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมครับผมของเก๊ไม่มีนะครับผม ของแท้ยังไงก็ติดนะครับยังไงก็ติดครับของเก๊ไม่ติดนะครับผม นี่นะติดนะครับผม ชัดเจน ทีนี้มาดูจุดนะครับจุดแรกนะครับที่ ผมชอบดูมากเลยนะครับก็คือ จุดไข่ปลานะครับผม ตรงนี้นะครับตรงขาโต๊ะนะครับผมเนี่ยมันจะมีจุดอยู่ประมาณ1 2 3ที่เรียงกันนะครับผม แล้วก็จะมี ประมาณ1 2นะครับ จุดที่ติดกันนะครับจะมีอยู่3เม็ดเนี่ยเห็นไหม ของเก๊ไม่มีนะครับผม ยังไม่ติดนะ ของแท้ครับ จุดนี้เลยครับดูให้ดีบางคนไม่สังเกตนะครับผม บางคนไม่สังเกตจุดนี้นะครับผมจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ผมดูนะครับผม นะครับสำคัญที่สุดเลยตรงนี้เลยนะครับผมจุดนี้เลยนะครับท่านใดที่ จะเอาไปเป็นแนวทางก็ สามารถนำไปศึกษาได้ครับผมตำหนินะ บางเหรียญของเก๊ก็เกือบเท่านะครับ เท่าเลยนะครับผม เก๊ดีก็ดีนะครับ เก๊ไม่ดีก็ห่างเยอะนะครับผม ต่อไปจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เขาดูกันนะครับก็คือตรงห่วงนะครับผม ห่วงของแท้จะหนานะครับ ขอบห่วงจะหนามาก ของเก๊จะบางและรูใหญ่นะครับ ของแท้ ขอบหนารูเล็กนะครับ หูจะปิ้นอย่างนี้นะครับผม จะมีเส้น นี่นะครับ จุดสำคัญเลยครับ มีทุกเหรียญนะ มีทุกเหรียญนะครับผม แบบนี้นะ แต่มีอยู่นะครับ ให้ดูก่อน นี่นะ แบบนี้แท้ นี่ ผิวไฟเนี่ยจะชัดมากนะครับ ผิวไฟชัดมาก กับไอ เนื้ออัลปาก้านะครับผม เนื้ออัลปาก้า อันนี้เอามาเทียบนะครับ เทียบศึกษา เดี๋ยวบอกว่า โม้นี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับผมมีเหรียญเทียบนะครับผมนี่นะ อัลปาก้าจะเห็นชัดนะครับผม จุดต่อไปนะครับผม จุดต่อไปขอบตัดนะครับผมขอบตัดด้วยครับเด้อ ขอบตัดส่วนมากมันจะมีแบบเนี่ย รอยแบบนี้นะครับผมเรียกว่ารอยฉีกขาดนะครับผมนะ ทองแดงจะเห็นชัดมากครับเดี๋ยวจะเอามาประกบให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวว่า เห็นไม่ชัด เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับผมไลฟ์อยู่หน้านอกบ้านนะครับเอาบรรยากาศนอกบ้าน บรรยากาศนอกบ้านเดี๋ยว เห็นไหมลูกค้านี่เห็นไหมเห็นไหมทุกท่านครับผม นี่นะครับผมเห็นไหม นี่ รอยตัดฉีกขาดทองแดงจะเห็นชัดมากนะครับผม นี่จะให้ดูเลยครับ ความคมความ อย่างเลย นี่นะครับผม เนี่ยตรงนี้จุดแบบ กี่นาฬิกาวะเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ ประมาณกี่นาฬิ นี่เด้อ ประมาณบ่าย ประมาณ5 โมงอะนะครับประมาณ5 โมง เด้อ ตรงเนี้ย นี่นะมันจะมีรอยนะครับผมเห็นไหม นี่รอยตัดนะครับผมนี่รอยตัดเนี่ยตรงเนี้ยตรงบั้งนี่เลยครับผม บั้งนี่เลยเห็นไหม นี่ จำบั้งนี่ให้ดีครับผม อีกจุดหนึ่งครับ นี่ ตรงฐานเป๊ะเลยเอียงมาเจอปักเลยครับผม นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ นี่นะเอามาศึกษาครับผมแบ่งความรู้ด้วยครับเนี่ย โอเคครับประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณมากครับ